สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะ ใหม่ศรีชีวิตง่ายๆ ในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy life in Norway ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามื้อนี้ใหม่ศรีสิพาไปเบิ่งอีหยัง ไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ ตามใหม่ศรีมาเลยค่ะ พี่น้องจ๋า มา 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 นี่จ้ะพี่น้องจ๋า เขาเก็บได้เยอะแล้วเนาะค่ะเนาะ เก็บล้างค่ะพี่น้องค่ะ เก็บล้างเนาะค่ะเนาะ ดู เอ้า ใหญ่เติบแล้วเด้ นี่ อันนี้ไข่ใหญ่คือ ตัวนี้จะมีสองไข่แดงค่ะ พี่น้องจ๋า ไข่แดงสองอันค่ะ ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ จะมีไข่แดงสองอัน คือไข่แม่สาวเขาจะยังลูกไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคุณภาพเขาคือดีมากๆ ค่ะพี่น้องจ๋า ไข่ลูกเล็กแต่คุณภาพสุดยอดนะคะ ไข่ไก่ของแม่สาวค่ะพี่น้องจ๋า นี่มีบางไข่ที่ใหญ่เข้าขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ คือไข่ตัวนี้ที่ใหญ่ๆ แบบนี้เขาจะมีไข่แดงสองใบ คือไข่แฝดบ้านเราล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เข้ามาข้างในกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า เขากำลังไข่กันค่ะ เดี๋ยวใหม่ศรีไม่ให้ดูเยอะนะคะ ให้ดูหน่อยนึงค่ะพี่น้องจ๋า นี่ ตรงข้างในกรงไข่เขา เดี๋ยวใหม่ศรีจะเปิดไฟฉายค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวให้เขาหลบๆ กันก่อนนะคะเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะตกใจไหม โอ้ กลัวเขาตกใจค่ะพี่น้องจ๋า นั่นดิ เอาหลบหน่อยค่ะ เอาหลบหน่อย หลบหน่อย เอาหลบหน่อยจ้าที่รักค่ะ เอาหลบหน่อย หลบหน่อย ว้าย ไข่อยู่ใต้สะพานค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยว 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 เอา ใหม่ศรีจะได้ซ่อมสะพานได้นี่ สายพานได้นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุลักทุเลหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าใหม่ศรีเอาที่บังเขาขึ้นก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าไข่มันอยู่ใต้สายพาน เขาต้องได้ซ่อมสายพานค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือสายพานขี้เขาเนาะเขาก็จะขี้ลงไปตรงนี้ค่ะ เห็นไหมจริงๆ ไข่มันจะอยู่ข้างบนค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวใหม่ศรีจะได้บอกแฟน ของใหม่ศรีมาดูเนาะค่ะเนาะว่าต้องซ่อมอะไรยังไง เห็นไหมเนี่ย ตัวเนี้ยมันขึ้นมา ตัวนั้นมันขึ้นมาจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปดูที่ใหม่เนาะค่ะเนาะ มาดูคอกใหม่กันจ้ะพี่น้องจ๋าเอาหลบหน่อยค่ะหลบหน่อยค่ะ หลบหน่อยค่ะเอาหลบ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 มาดูคอกใหม่กันนะคะใหม่ศรีจะให้ดูว่าไข่มันอยู่ยังไง เขากำลังไข่กันจ้ะตอนนี้ประมาณ ตอนเที่ยงตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ โอ้ย โดน เอาหลบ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 หน่อยสิคะโอ้ยตาย เอามาโชว์ตูดอยู่นี่ ไม่อยากเห็นตูดเอาหลบหน่อย เอาบอกให้หลบก็ไม่หลบนะ ดูสิคุณไข่เหรอ เอาหลบไปฝั่งโน้นหน่อยสิคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าไข่มันจะอยู่แบบนี้ค่ะ มันจะอยู่ตรงกลางเนาะค่ะเนาะ มันจะอยู่ตรงกลางค่ะพี่น้องจ๋า ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงใหม่ศรีไหมเนาะค่ะเนาะ มันจะมีคอกฝั่งนี้แล้วก็คอกอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าแล้วเวลาไข่ตกสายพานน้องใหม่ศรีต้องได้มุดเข้าไปค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีต้องได้มุดเข้าไปเอาไข่ออกเนาะค่ะเนาะ คือ มันจะมีสี่แถวเนาะค่ะเนาะ มันจะมีสี่แถวค่ะพี่น้องจ๋ามีสี่แถวแล้วก็ มีสามชั้นค่ะพี่น้องจ๋า มีสี่แถวมีสามชั้นเนาะค่ะเนาะยาวลงไปนู่น เดี๋ยวใหม่ศรีจะให้ดูเครื่องเก็บไข่หน่อยนึงเนาะค่ะเนาะเปิดให้ดูหน่อยนึง ว่าไข่เขามายังไง อันนี้ตัวเปิดมันค่ะ นี่จ้า นี่ ไข่มันหล่นตรงนี้ คือ อย่างเงี้ยค่ะพี่น้องจ๋า น่าเสียดายมากเลยนะคะ ไข่แตกอย่างนี้เราก็ทิ้งค่ะพี่น้องจ๋า นี่ดู อันนี้คือ ไข่ไม่ดีไข่แตกเราก็ทิ้งเนาะค่ะเนาะทิ้งมันเลย นี่จ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวใหม่ศรีเปิดให้ดูนะคะเนาะเปิดเครื่องให้ดู นี่ค่ะ พอเปิด ไข่มันก็จะไหลมาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ก็จะไหลมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ไข่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีแค่เปิดให้ดูเฉยๆค่ะ
มาแล้วค่ะพี่น้องจ๋าพ่อกับลูกมาช่วยเก็บแล้วเนาะค่ะเนาะ ไข่เวลามันเต็มแผงเนาะค่ะเนาะมันเต็มแผงแบบนี้ มันก็จะยกออกมาค่ะพี่น้องจ๋า มันจะยกออกมาเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวค่ะลูกสาว เป็นสาวแล้ว <laughs> แล้วก็คุณพ่อเนาะค่ะเนาะมาช่วยเก็บด้วย นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวใหม่ศรีให้ดูนี่เนาะค่ะเนาะ ไข่มันเต็มแผงเนาะค่ะเนาะมันก็จะยกออกมาอัตโนมัติของมันเองค่ะพี่น้องจ๋า แผงละ30ฟองเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เขาก็จะยกออกมาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า นี่แฟนใหม่ศรีก็เป็นคนเก็บไข่เนาะค่ะเนาะเก็บมือเดียว เพราะว่าอีกมือข้างนึงผ่าค่ะพี่น้องจ๋าไปผ่ามือมาอาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ได้ทำงานมือข้างเดียวค่ะพี่น้องจ๋า ข้างนี้คือมือที่ผ่านะคะใหม่ศรีว่าจะให้ดูแผลก็ไม่กล้าให้ดูหรอกค่ะพี่น้องจ๋ามันน่ากลัวเนาะค่ะเนาะ มันน่ากลัวมากเย็บประมาณ7เข็มค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะไข่แดงมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เราเก็บมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องจ๋าไข่แดงมาก็สรุปแสดงว่า มันจะหมดแล้วเนาะค่ะเนาะเราทำงานใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าไข่แดงมาก็คือเสร็จเนาะค่ะเนาะเราเอาไก่สีแดงไว้ท้ายๆเพื่อที่จะได้รู้ว่าไข่หมด ทำงานจะเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะไข่แดงมี200ฟองค่ะพี่น้องจ๋า มี200ฟองเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชม และให้กำลังใจใหม่ศรีตลอดมาเนาะค่ะเนาะ โอเค คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ถ้ามักถ้าชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจใหม่ศรีแหน่เด้อจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ